ทุกเช้าวันจันทร์พอได้ยินเสียงแบบนี้แล้ว มันรู้สึกปวดใจเหลือเกิน ที่จะต้องตื่นขึ้นมาทั้งๆที่ยังไม่อยากจะลุกขึ้นมาเลย หลายๆคนพอนึกถึงสิ่งที่ต้องทำในเช้าวันจันทร์ ก็มักจะไม่มีกระจิตกระใจ ไม่ว่าจะเรื่องเรียนหรือเรื่องงาน แม้จะนอนนิ่งๆอยู่บนเตียง แต่ภายในใจก็เกิดสงครามต่อสู้กันมากมายว่าจะลุกดีหรือไม่ลุกดี สุดท้ายก่อนที่จะไปทำงานสาย ก็ต้องลุกขึ้นจากเตียงด้วยความไม่เต็มใจ ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้ รู้สึกว่าเช้าวันจันทร์ที่จะต้องตื่นไปทำงาน มันช่างยากเย็น มันไม่มี passion ในการทำงาน ไม่มี passion ที่จะลุกขึ้นไป ทั้งที่ใจจริงก็อยากที่จะมีความสุขกับสิ่งที่ทำอยู่ หลายๆคนนะคะ เลือกที่จะมองหาสิ่งใหม่ค่ะ เพื่อที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเอง บางครั้งเราก็ใช้วิธีการที่จะเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆ เพื่อที่เราจะได้เจอในสิ่งที่เรารักหรือเราชอบจริงๆ มีกี่คนในที่นี้คะที่เปลี่ยนมาหลายงานแล้ว เพราะเชื่อว่าการที่เราเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆ มันทำให้เราได้ค้นหาตัวตน ค้นหาตัวเองค่ะว่าแท้จริงแล้วเราเหมาะกับงานอะไรกันแน่ มันไม่ใช่วิธีการที่ผิดค่ะ มันเป็นสิ่งที่ อืม จะว่าไปแล้วนะคะ ก็เป็นวิธีการที่ดีเหมือนกัน ถ้าหากว่าวันนี้คุณเป็นเด็กวัยรุ่น เป็นคนที่เพิ่งจบใหม่ การที่เราได้ค้นหา ได้เปลี่ยนงานบ่อยๆ เพื่อที่จะไปเจอสิ่งที่เรารัก สิ่งที่พอใจ สิ่งที่มันใช่ตัวเราเลย มันก็คือการวิธีการที่ดีค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณไม่มีเวลามากพอแล้วล่ะ ที่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมาบอกคุณค่ะว่าเราจะทำยังไงได้อีก ที่จะทำให้เราค่ะ สามารถที่จะสร้าง passion หรือมี passion ในการที่จะลุกไปทำงานทุกๆวันเลย สิ่งหนึ่งนะคะที่เป็นปัญหาสำหรับคนทำงานนั่นก็คือว่า เราไม่รู้สึกว่าเรามีคุณค่าเวลาที่เราไปทำงาน จริงๆแล้วค่ะ มนุษย์เราอะต้องการการยอมรับ ถ้าที่ไหนที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราได้รับการยอมรับ เราจะมีความสุข ถ้าที่ไหนหรืองานไหนเราทำแล้ว เราได้รับแต่คำชมเชย มีแต่คนชื่นชมยินดีกับเรา มีแต่คนรักเราค่ะ แน่นอนว่าต่อให้งานนั้นเราอาจจะไม่ได้ค่อยรักมันเท่าไหร่ แต่มันจะทำให้คุณมีความสุข แล้วก็อยากที่จะไปเจอ ไปพบ ไปทำงาน ไปที่ทำงาน เพื่อไปเจอกับคนเหล่านั้นที่เขาให้ความสำคัญกับคุณ แต่ในชีวิตจริงค่ะ สิ่งที่เราทำอยู่มันมักจะมีแต่คำตำหนิ คำด่าว่า แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ รู้สึกแย่กับความสัมพันธ์ในที่ทำงาน รู้สึกว่าเราไม่มีศักยภาพ หรือบางครั้งก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะกับงานงานนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีการที่จะแก้ปัญหานี้นั่นก็คือ แทนที่เราจะเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆค่ะ เราลองใช้วิธีการที่พัฒนาตัวเองค่ะ เราลองดูว่ามันพอจะมีจุดไหนที่เราจะสามารถพัฒนา และทำให้ตัวเองเก่งขึ้น เติบโตขึ้น รู้เรื่องนั้นมากขึ้น มากกว่าที่รู้อยู่ในปัจจุบันนี้ ทำให้คุณกลายเป็นคนที่บริษัทขาดไม่ได้ เจ้านายต้องเรียกคุณถ้ามีปัญหาในเรื่องนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถทำให้ตัวเองอะรู้ลึกรู้จริง เป็นคนที่สำคัญ แน่นอนค่ะ เวลาคนเรารู้สึกว่าตัวเองสำคัญ มันจะเป็นความรู้สึกที่ดี และสร้าง Passion ในการทำงานให้กับคุณได้ ดังนั้น แทนที่เราจะคอยแต่เปลี่ยนงานใหม่ไปเรื่อยๆ และสุดท้ายค่ะ มันก็ไม่มีงานไหนเลยที่ตอบโจทย์เราได้ เพราะทุกงานเรายังไม่ทันที่จะลึกซึ้งกับมัน ยังไม่ทันที่จะ เอ็กซ์เพิร์ท ยังไม่ทันที่จะเชี่ยวชาญ ยังไม่ทันที่จะทำจนได้รับคำชื่นชม คุณก็เปลี่ยนอีกแล้ว มันจึงกลายเป็นเหมือนหนูถีบจักรที่ปัญหามันก็จะวนกลับมาเรื่อยๆ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ คือทำให้คุณนะคะกลายเป็นคนที่รู้ลึกรู้จริงในสิ่งที่คุณทำจริงๆ ทำจนกระทั่งผู้คน คนที่ทำงาน เจ้านาย ยอมรับในตัวคุณ ว่าคุณ โอ้โห สุดยอดเลยอะ คุณคือที่หนึ่ง คุณคือคนที่ขาดไม่ได้ เมื่อไหร่ที่คุณได้รับคำชื่นชมเหล่านี้ค่ะ แน่นอนที่สุดว่ามนุษย์เราจะมีความสุข มนุษย์เราต้องการการยอมรับจากสังคม มนุษย์เราต้องการการชื่นชมยินดี และสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ ที่มันจะกลายเป็น Passion ในการทำงานให้กับคุณ ความรู้สึกเหล่านี้แหละค่ะ ที่มันจะทำให้คุณอยากที่จะตื่นขึ้นมาทุกๆวัน เพื่อไปพบกับคำชื่นชมยินดี เพื่อไปพบกับความรู้สึกว่าตัวเองคือคนสำคัญในที่ทำงานในจุดจุดนั้น ไม่ใช่เป็นแค่คนไร้ค่าคนหนึ่ง เป็นแค่คนที่บริษัทจะเอาออกเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะคุณก็จะทำงานไปด้วยความทุกข์ทรมานค่ะ ทำไปด้วยความอัดอั้นตันใจ ทำไปเพียงเพราะเงินหรือว่าผลตอบแทนที่ได้รับเท่านั้น เพราะฉะนั้นบางครั้งค่ะ Passion มันไม่ได้อาจมาจากการที่เราจะต้องค้นหาไปเรื่อยๆ แต่มันอาจจะเกิดมาได้จากการที่เราทำให้ตัวเองกลายเป็นคนที่ได้รับการยอมรับจากผู้คน และนี่ก็คืออีกหนึ่งวิธีในการสร้าง Passion ในการทำงานให้กับคุณ ถ้าใครชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้อย่าลืมพิมพ์มาบอกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า กับครูจอย Business Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ